คุณผู้ฟังคำนี้ดี episode นี้ไผเป็นคนต่างจังหวัด แล้วเคยรู้สึกอายหรือว่าเคอะเขินที่สิเว้าภาษาถิ่นคือจั่งดีนบ้างคะ คือดีนนี่มาเรียนในกรุงเทพสี่ปีแล้วปีแรกๆนี่ดีนก็รู้สึกเขินแล้วก็อายที่สิเว้าภาษาถิ่นหรือว่าภาษาอีสาน แต่ว่าเคยถามเจ้าของบ่ว่าอิหยังเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าบ่กล้าเว้าภาษาถิ่นหรือรู้สึกเขินที่สิเว้าภาษาถิ่น Have you ever asked yourself what stops you from using your own dialects? คันไผเคยรู้สึกคือกันนี่เคยมีประสบการณ์คือกันนี่ก็อย่าลืมสิถิ่มคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวดินสิเข้าไปแลกเปลี่ยนแล้วก็ไปเว้ากับซุคนนะคะ ก่อนที่เราจะดำเนินต่อไปใน topic นี้นะคะ ในเรื่องของ trilingual speaker หรือว่าการพูดภาษาถิ่นเนี่ย เดี๋ยวดินขอแนะนำตัวเองให้ผู้ฟังคำนี้ดีทุกคนได้รู้จักดินมากขึ้นมากกว่านี้ก่อนนะคะ ชื่อไอดีนนะคะ เพิ่งจบการศึกษามาสดๆร้อนๆเลยจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอกการสื่อสารภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจค่ะ เป็นเอกอินเตอร์นั่นเองค่ะ พอบอกว่าชื่อไอดีนใช่ไหมคะ คนก็จะถามต่อว่าไอดีนแปลว่าอะไรอะหรือว่ามาจากอะไรอะก็คือไอดีนเนี่ยมาจากตารางธาตุอะค่ะที่เราเคยท่องกันตอนเด็กๆนั่นเองก็คือเป็นธาตุหมู่เจ็ดคือไอโอดีนแต่ว่าไม่มี O ก็จะเหลือไอดีนแล้วคนก็จะถามต่อว่า แล้วพ่อหรือแม่เนี่ยเป็นเอ่อนักวิทยาศาสตร์หรอหรือว่าเป็นครูเคมีหรือเปล่า ความจริงก็คือไม่ใช่ค่ะ ทั้งสองคนคือทำงานธนาคารกันทั้งคู่เลยค่ะ งงใช่ไหมคะ ดินก็งงเหมือนกันค่ะ แล้วก็จั่งที่สุคนได้ยินมาแล้วตอนต้น อี พี เนาะว่าดินเว้าอีสานได้ก็คือ ดินเป็นคนมหาสารคามแต่กำเนิดนะคะ เป็นคนกทมค่ะ มาจากคำว่ากลางธงมหาสารคามนั่นเองค่ะ แล้วก็เว้าอีสานได้แล้วก็อยากสิมาแลกเปลี่ยนกับทุกคนในหัวข้อนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้ดินมานั่งอยู่ตรงนี้อยู่ที่หน้ากล้องกับทุกๆท่านวันนี้ก็คือดินอะรู้สึกว่าดินอะมีความสนใจในการสื่อสาร and I am really interested in communication like a lot. I enjoy using words and make them fun or playful to shape up my communication with others, either to entertain them or to make normal conversations with them. And the fun fact is I practice my communication skills when I talk to myself alone. ก็คือว่าดินอะฝึกการสื่อสารแล้วก็การพูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอีสานเนี่ยผ่านการพูดคนเดียวบ่อยมากๆ ก็คือเวลาดินอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับคนที่ดินรู้สึกสบายใจด้วยที่สุดอะดินจะพูดคนเดียวบ่อยมากๆ like literally I'll be talking all alone to myself, and that helps me a lot in my communication skills, either in Thai or in English or in Isan. And of course, Isan language will be used most often to express my uh, inner components, my moods and tones.
And as you guys have already known that I'm one kind of a trilingual speaker, and I see languages as a tool to express myself in various different dimensions, and that really depends on what language I choose to use at the time. และนั่นก็คือสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่ว่าทำไมดีน่ะชอบใช้ภาษาอีสานอยู่บ่อยๆในชีวิตประจำวัน ก็เพราะว่าภาษาอีสานอะมันสามารถสื่อสารแล้วก็ถ่ายทอดความเป็นตัวตนของดีนออกมาได้อย่างดีที่สุด แล้วก็ได้ออกมาแบบ most strongly and most suitably ที่สุดถ้าเทียบกับภาษาอื่นๆนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างอ่ะดีนรู้สึกว่าภาษาอีสานอ่ะ well I feel like Isan language can express my most authentic version most effectively if compared with the languages that I use ในในชีวิตประจำวันอะนะคะ นั่นก็เลยทำให้ดีนรู้สึก enjoy มากๆที่จะใช้ภาษาอีสาน ก็คือใช้มันไปเลย อย่างมีครั้งหนึ่งอ่ะดีนอ่ะเล่น ไอ จี อยู่นี่แหละ แล้วดีนก็ตั้ง คิว แอนด์ เอ ไปเล่นๆใช่ไหม แล้วมันก็มีคนอ่ะเข้ามาถามว่า เออคิดยังไง เหมือนว่ามันเป็น คิว แอนด์ เอ ที่ให้ express opinion อ่ะ เขาก็มาถามว่าคิดยังไงกับการใช้ภาษาอีสานในในชีวิตประจำวันที่แบบคนรอบข้างเราไม่ใช่คนอีสานหรือเป็นคนภาคอื่นๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็ตอบเขาไปว่า เออ เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะ แล้วก็พูดไปเลย ใช้ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ตัวอย่างบ่อยๆที่เกิดขึ้นก็คือ let's say เวลาเราอุทานอะเวลาดินอุทานอะเวลาเจ็บดินจะร้อง เออ แบบเนี้ยก็คือเป็นเสียงจัตวาด้วยนะคะ อันนี้คือ express ความเจ็บจริงๆ หรือเวลาเรารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกโกรธ เราก็จะห่วย จะมีจิจะนิดนึง แล้วก็จะห่วยเป็นหวนๆสั้นๆ โดยอัตโนมัติแบบนี้คือรู้สึกเออโกรธจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ไปเลย แล้วเพื่อนๆรอบตัวเราที่แบบไม่ใช่คนอีสานเอง เป็นคนภาคอื่นๆเอง เขาก็สนุก enjoy ที่จะเรียนรู้ภาษาอีสานกับเราไปทุกวัน ก็คือผ่านมาสี่ปีแล้วเพื่อนๆก็สะสมภาษาอีสานสะสมคำศัพท์กันไปวันละนิดวันละนิดก็คือแบบสะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอีสานแข็งแรงอะไรประมาณนี้เลย อีก point หนึ่งที่ดีนรู้สึกว่าดีนอะชอบใช้ภาษาอีสานมากก็คือมันไม่มีคำศัพท์ในภาษาไทยกลางที่ define ความรู้สึกที่ดินกำลังรู้สึกณขณะนั้นออกมาได้อย่างดีที่สุด ก็คือตัวอย่างเช่นเวลาดินรู้สึกงึดอย่างเงี้ยดินก็จะพูดออกมาว่างึดอะงึดอะคือมันไม่มีคำศัพท์ในภาษาไทยกลางที่จะ define ตรงเนี้ยค่ะ แล้วเวลาดินแปลอะเรื่องตลกคือดินก็ต้องแปลจากภาษาอีสานข้ามไปเป็นภาษาอังกฤษก่อน เช่นคำว่างึดอะมันจะแปลประมาณว่า amazed หรือรู้สึกทึ่งอะไรอย่างเงี้ยดินก็ค่อยจะมาแปลให้เพื่อนๆรอบตัวฟังอีกทีนึง หรือบางทีอนอัวอย่างเงี้ยมันแปลว่า annoyed ประมาณเนี้ยค่ะ มันไม่มีคำศัพท์ที่จะ define ใช่ปะแบบเรา feel this much and not less than this, not not much more than this. So yeah, it's kind of fun being a trilingual speaker is kind of like cross-cultural a little bit. หรือว่าถ้ามี คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคนไหนสามารถแปลคำว่างึดหรือว่าอนอัวหรืออีกคำหนึ่งคือเหลือใจเออที่ดีรู้สึกว่าแปลยากๆเนี่ยใครสามารถแปลไปเป็นแบบอื่นได้ไปเป็นคำแปลอื่นได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะคะเพราะว่าดินก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออมันแปลว่าอะไรได้อีกบ้างในภาษาไทยกลาง And the next point that I want to make is that it's time to look at the dialect in a different way from how they used to be looked at in the past days. ก็คือมันปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหมคะที่จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนมองว่าภาษาถิ่นหรือว่าคนใช้ภาษาถิ่นเองอะมีความ alienated หรือว่าความแปลกแยกออกไปจากกลุ่มคนกลุ่มหลักหรือว่าไม่รู้สึก connect กับกลุ่มคนที่เหลืออื่นๆแต่ดินรู้สึกว่า connect สิทำไมถึงจะไม่ connect เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยดินเห็นบ่อยมากก็คือในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าการใช้โซเชียลมีเดียที่มากขึ้นของคนอาจจะคนรุ่นหลังๆหรือว่าคนส่วนมากเดี๋ยวนี้เขามีการใช้ภาษาถิ่นกันเยอะขึ้นนะเออก็คือเช่นแบบดินเห็นหลังๆมาเลยคือคำว่าหยุมหัวหรือคำว่าแบบว่าสั่นหรือเบิร์ดคำสิเว้าอะไรประมาณนี้ค่ะดินรู้สึกว่ามันมีการใช้ภาษาถิ่นใน way ที่สนุกสนานแล้วก็ joyful มากขึ้นแล้วดินก็รู้สึกว่ามันไม่ทำให้รู้สึกว่ามัน alienated อีกต่อไปแล้วก็ทั้งตัวผู้ใช้ภาษาเองเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าตัวเอง alienated จากกลุ่มคนกลุ่มหลักหรือคนที่ใช้ภาษาหลักอีกต่อไปแล้วก็นอกจากการใช้งานโซเชียลมีเดียแล้วอะดินก็รู้สึกว่าตัว characteristics ของภาษาเองที่มันม่วนๆ joy ๆมันก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึกหันมาสนใจการใช้ภาษาถิ่นมากขึ้นแล้วก็ทำให้คนผู้ใช้ภาษาถิ่นเนี่ยรู้สึกมั่นใจในการพูดภาษาถิ่นมากขึ้นอีกด้วยค่ะ And lastly, I've got something to tell other Isan speakers or other dialect speakers who still feel odd or shy or still feel uncomfortable when using your own dialects to adjust your perceptions towards the dialects in a more friendly and positive way. Let's try to look at your own dialects as one of your own identities. ดินว่าถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนที่เราอ่ะจะมองว่าภาษาถิ่นของเราเนี่ยเป็นอะไรที่มากกว่าภาษาที่ใช้แค่พูดคุยกันดินว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถมองได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ใช้ประกอบสร้างความเป็นตัวตนของเราขึ้นมาเป็นเสน่ห์ที่เกิดมาพร้อมกับตัวเราแล้วก็เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความ unique ได้อีกด้วยเช่นตัวดินเองอ่ะคนก็จะจำดินได้เลยว่าอ๋อไอดีนคนที่พูดภาษาอีสานได้อะนะคนที่มาพร้อมภาษาถิ่นนะนะดินว่าทุกๆคนที่กำลังดูดินอยู่ตอนนี้ก็น่าจะจำดินได้ในรูปแบบนั้นเหมือนๆกันค่ะ Alright guys, let's switch from feeling alienated or แปลกแยกหรือแตกต่าง to feel exotic instead. Exotic means like we are unusual, we are different, but we are interesting. และก็ฝากไปถึงผู้ที่ใช้ภาษาถิ่นคือจังดีนะคะ อย่าลืมที่สิสลับปรับเปลี่ยนมุมมองของเจ้าของที่สิมองภาษาถิ่นในมุมมองที่ใจดีหลายๆขึ้น เพื่อที่สิได้รู้สึกดีกับเจ้าของขึ้นหลายๆค่ะ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจประจำ episode นี้นะคะทุกคนวันนี้ดีนรวบรวมมาให้ทุกคน สองคำที่น่าสนใจก็คือคำแรก alienated แปลว่าแปลกแยกหรือว่าไม่เป็นพวกเดียวกัน แล้วก็คำที่สอง exotic แปลว่าแปลก แต่ว่าน่าสนใจอะ interesting.
ทุกคนครับ episode นี้จบลงแล้ว ถ้าเกิดมีคะแนนเต็ม สิบ จะให้ episode นี้สักกี่คะแนนดีครับ อยากย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือผลงานของเด็กฝึกทั้ง เจ็ด คนของโครงการ knd Talents ผมอยากฝากให้ทุกคนช่วยกันดูแลเป็นกำลังใจช่วยกันติชม ให้คำแนะนำน้องๆทุกคนด้วย แต่ละคนจะได้รู้ว่าเขาต้องปรับปรุงพัฒนาอะไรอีกบ้าง ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ